สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Elite Mindset นะครับที่ที่คุณจะได้คิดแบบผู้นำแล้วก็ลงมือทำแบบคนสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามา รู้จักกับสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็น ตัว เอาเป็นว่ามันเป็นพื้นฐานแล้วกันนะครับที่ทุกคนเนี่ยครับต้องกินเลยนะครับทำไมต้องกินนะครับเราจะมารู้จักกับตัว Nature Gain ของเรานะครับตัว EG Nature Gain นะครับตัวนี้เนี่ยทำงานยังไงนะครับตัวนี้เนี่ยคือเป็น โปรตีนจากพืชนะครับเหตุผลที่เป็นโปรตีนจากพืชเพราะว่า ลำไส้เราครับ เราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ กินพืชเป็นอาหารเนาะเพราะลำไส้เรายาวนะครับแล้วก็เราเนี่ยก็ไปเจอยุคอุตสาหกรรมนะครับเราก็ไปกินนมวัวนะทีนี้เนี่ยต้องกลับมามองเรื่องนี้ก่อนนะครับว่ามนุษย์เนี่ยครับเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวนะครับที่กินนมข้ามสายพันธุ์นะครับ สิ่งมีชีวิตอื่นไม่กินนะครับนอกจากแบบ ในฟาร์มที่แบบว่าเราเอาแบบเอานมหมูไปให้เสือกินอย่างเงี้ยคือต้องบังคับให้กินเนาะแต่ว่าปกติเนี่ยไม่กินนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ควรกินถ้าจะสังเกตก็คือว่าเวลาเด็กที่กินนมวัวเนี่ยมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้แน่นอนนะครับเหตุผลเพราะว่า มนุษย์เนี่ยครับถูกสร้างมาให้พัฒนาจากสมองนะครับลงมาที่ร่างกายนะครับแต่ว่าสัตว์เนี่ยพัฒนาจากร่างกายขึ้นไปสมองหรือถึงจุดที่ไม่พัฒนาสมองเลยเพราะฉะนั้น เวลาสารอาหารในนมเนี่ยมันต้องสนับสนุนแบบนั้นเนาะนึกภาพนะครับในทุ่งหญ้าสวรรณาเนาะวัวนะครับออกลูกมาปุ๊บเนี่ย ลูกวัวต้องวิ่งได้เลยทันทีที่ออกมาจาก ท้องแม่ แต่ว่ามนุษย์เนี่ยกว่าจะวิ่งได้เป็นไง1 ขวบนะครับ2 ขวบนะครับกว่าจะวิ่งได้กว่าจะแบบทรงตัวได้เพราะฉะนั้นนมเนี่ย มันเลยไม่เหมือนกันเนาะบางคนแบบว่าเอ้ยแต่ว่าก็กินนมมาตลอดเลยนะครับเราก็จะสังเกตว่าคนเนี่ยเริ่มป่วยง่ายขึ้นนะครับเริ่มมีแบบต้องมีนมแบบแลคโตสฟรีถ้าใครจะสังเกตเนาะแล้วก็นมพืชเนี่ยเริ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสำคัญจริงๆนะครับตัวนมวัวเนี่ยในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยก็คือย่อยยากนะครับบางคนแบบแพ้นมนะครับบางคนแบบว่าแพ้ตัวแลคโตสนะครับก็คือ มันก็จะไปเจอแบบ เวเนี่ยที่เราแบบว่าเราไม่รู้เลยคือมันเวมันคือหัวนมเนาะมันคือแบบตัวส่วนถ้าเกิดใครเคยกินนมสดตามแบบร้าน ขนมปังอ่ะนะครับเราก็จะไปเจออีเวเนี่ยมันคืออีนมมันๆที่มันอยู่ข้างบนอ่ะที่มันเป็นผิวอ่ะนะครับแล้วเขาเอานั่นแหละนั่นคือเวโปรตีนนะครับทีนี้เนี่ยไอตัวเวตัวนี้เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับตัวเวตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบสารอาหารเข้มข้นนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เหมาะกับมนุษย์นะครับหรือว่าไม่ได้เหมาะกับเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้เหมาะกับผู้สูงอายุของเรานะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้ทำมาให้ผู้สูงอายุกินอย่างเดียวนะคือทำมาตั้งแต่ให้เด็กกินจนถึงแบบผู้สูงวัยเลยเพราะว่าร่างกายเราเหมาะกับการกินพืชจริงๆนะครับเรามีลำไส้ที่ยาวนะครับพอที่จะหมัก พวกธัญพืชเนี่ยแล้วร่างกายสามารถดูดซึมเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นโปรตีนได้นะครับแต่ว่ายุคปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่มันดีขึ้นแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยครับ Nature Gain เนี่ยครับ ช่วยในเรื่องของการ ลดอาการท้องอืดนะครับ ควบคุมระดับน้ำตาลนะครับ ช่วยบำรุงร่างกายบำรุงกระดูกข้อแล้วก็บำรุงกล้ามเนื้อ ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในนี้เนี่ยมีโปรตีนจากพืชนะครับ 5 ชนิดนะครับ ก็คือมี pea มี soy นะครับ มีเมล็ด flax นะครับ แล้วก็มี ฟักทองนะแล้วก็มีอัลมอนด์นะครับ ก็คือถ้าเกิดใครลองกินก็คือจะได้กลิ่นอัลมอนด์เนี่ยเข้มข้นเลยนะเพราะว่าตัวอัลมอนด์เนี่ยครับมันเป็นตัวที่ให้ความหวานนะแล้วก็ไม่กระตุ้นอินซูลินนะครับแล้วใครที่ทำ IF ก็จะรู้ว่าอ๋อกินอัลมอนด์เปล่าๆได้ แต่ว่าอย่างมาการองเนี่ยก็คือไม่ใส่น้ำตาลนะแต่ใส่อัลมอนด์นะครับอัลมอนด์เนี่ยก็คือมีความหวานอยู่แล้วนะครับกินแล้วก็แบบว่าจะให้รสหวานนะแต่ว่าไม่รู้ว่าในตลาดเนี่ยเป็นอัลมอนด์อยู่หรือเปล่านะแต่ว่า ตัวนี้เนี่ยครับเราใช้ตัวโปรตีนจากอัลมอนด์นะครับแล้วก็เรามีพวก BCAA ก็คือพวกอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายใช้ในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ นะครับแล้วก็มี แคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยครบเลยนะครับที่สำคัญคือในนี้ครับเรามีไฟเบอร์ด้วยนะครับเพื่อสมดุลอาหารสำหรับ 1 วันเนี่ยคุณสามารถที่จะแบบรับสารอาหารได้ครบเลยนะครับสำหรับ 1 มื้อนะครับตอนเช้านะครับก็คือกินง่ายๆ ตื่นเช้ามาก็คือกินเลยนะครับคือเราจะไปเจอแบบผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยพออายุมากขึ้นปุ๊บเนี่ยความสามารถในการดูดซึมของร่างกายเนี่ยลดลงนะพอลดลงปุ๊บเนี่ยก็กินได้น้อยลง กินได้น้อยลงแล้วไปกินอะไรล่ะก็ไปกินพวกคาร์โบไฮเดรตแล้วก็จะไปเจอแบบคนแก่ของเราก็จะมีปัญหาเรื่องแบบเบาหวานและพวกอ่ะก็คือแบบเป็นเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลตามมาหมดเลยนะครับแล้วก็บอกว่าเมื่อก่อนตื่นเช้ามาก็กินขนมปังกินปาท่องโก๋กินโจ๊กก็อยู่ได้นี่ใช่เมื่อก่อนอยู่ได้เพราะว่าคุณออกไปใช้แรงไงแต่ปัจจุบันคุณไม่ได้ออกไปใช้แรงไงไม่ได้พูดถึงผู้ใหญ่อย่างเดียวนะพูดถึงเราเองก็เหมือนกันนะครับเราเองเนี่ยบางที ออกไปเจอแดดเนี่ย ก็น้อยแล้วอะคือออกจากที่ทำงานมาอีกทีนึงก็คือฟ้ามืดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่เราจะได้ออกแรงให้มันแบบเผากับพวกคาร์โบไฮเดรตที่เรากินเข้าไปเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะเพราะงั้นเนี่ยตัวนี้แหละครับเราออกแบบ Nature Gain เนี่ยให้ตื่นเช้ามาเนี่ยครับคุณกินเลยพอร่างกายเราได้รับโปรตีนที่มันดีและเป็นโปรตีนที่ร่างกายไม่ anti ก็คือไม่ใช่นมวัวเนี่ยนะครับ ร่างกายเราเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อทุกๆเช้าเนี่ยนะเราจะได้สารอาหารที่มันดีนะครับพอทุกๆเช้าได้สารอาหารที่มันดีปุ๊บเนี่ยร่างกายเราเนี่ยครับ ก็จะกล้าเผาผลาญไขมันนะครับทุกครั้งที่คุณรับโปรตีนเข้าไปนะครับร่างกายจะดูดซึมคาร์โบไฮเดรตน้อยลงนะถ้าเกิดใครไปเจอ concept ที่เขาไปกินแบบพวกเวใสกับมื้ออาหาร ก็คือ concept เดียวกันก็คือว่าพอเราได้รับโปรตีนเข้าไปพวกนี้ร่างกายจะดูดซึมพวกคาร์โบไฮเดรตน้อยลงเพราะว่าร่างกายได้พลังงานไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวโปรตีนตัวนี้เนี่ยมันก็จะกระตุ้นให้ เอนไซม์ทั้งหลายในร่างกายเนี่ยถูกผลิตนะครับมากขึ้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบสร้างสมดุลให้กับร่างกายเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้หุ่นของเราเนี่ยครับค่อยๆดีขึ้นนะครับเราเนี่ยไม่ได้อยากลดน้ำหนักนะครับเราอยากเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะช่วยโปรโมทกล้ามเนื้อของเราด้วยนะครับแล้วก็ยัง ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปเผชิญกับอาการของการที่เราได้รับนมวัวด้วยนะครับเพราะงั้นตัว Nature Gain เนี่ยครับก็คือเป็น สำหรับใครที่มองว่า ไม่อยากเคี้ยวแล้วกันขี้เกียจเคี้ยวแล้วนะครับหรือว่ารู้สึกว่ามื้อนี้มันแบบว่าไม่ได้หิวมากนะครับก็คือตัวนี้เลยหรือว่าทุกเช้านี่แนะนำเลยนะครับ ตื่นปุ๊บนะครับ กินน้ำนะครับกินอะไรก็แล้วแต่นะครับตื่นมาเนี่ยครับคุณกินน้ำเปล่าเนี่ยครับกลับกันวันนี้คุณเติมเนเจอร์เกนเข้าไปช้อนหนึ่งนะครับร่างกายคุณเนี่ยพอรับเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้ดูดซึมสารอาหารมานานเนาะในนี้มันมีแร่ธาตุด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยร่างกายเนี่ยครับก็จะรีบดูดซึมเพื่อไปชดเชยกับแร่ธาตุที่หายไปนะครับตอนที่เรานอนหลับเพราะว่าตอนที่เรานอนหลับเนี่ยคือเราซ่อมแซมร่างกายเนาะ มันก็จะเข้าไปเนี่ยฟื้นฟูนะครับทุกอย่างในร่างกายเลยใครที่ไม่เคยนะตื่นเช้ามา ซัดขนมปังหรือว่ากินกาแฟใส่น้ำตาลเนี่ยนะครับลองปรับพฤติกรรมใหม่นะครับยืดอันนั้นไปก่อนนะครับตื่นมาปุ๊บเนี่ยคุณลองเนเจอร์เกนก่อน1ช้อนนะครับพอคุณกินเข้าไป1ช้อนปุ๊บเนี่ยครับแล้วคุณก็ลองผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงเนาะอาบน้ำ ทำธุระส่วนตัวเสร็จปุ๊บคุณค่อยมากินกาแฟนะครับคุณจะสังเกตว่าร่างกายคุณเนี่ยครับจะมีการเผาผลาญที่ดีขึ้นนะครับใครที่ออกกำลังกายจะเริ่มเห็นชัดว่าแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหงื่อออกง่ายขึ้นเครื่องสตาร์ทติดเร็วขึ้นถ้าเกิดใครแบบตื่นเช้ามาซัดน้ำตาลนะโอ้โหพวกนี้แบบว่า inert เลยนะครับคือแช่อิ่มร่างกายมาตั้งแต่เช้าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันจะหนืดมากนะครับตัวนี้นี่แนะนำเลยนะครับใครอยากทานนะลองเลยตื่นเช้ามาปุ๊บยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ไม่ต้องแปรงฟันก็ได้นะครับตื่นเช้ามาปุ๊บชงเลยนะครับ1ช้อนนะครับหรือว่า1เอาเป็นว่าตอนนี้คือประมาณ40กิโลเนี่ยประมาณ25กรัมนะครับสำหรับใครก็คือปรับสัดส่วนเอาแล้วกันว่าถ้าเกิดเราแบบรู้สึกว่าเราประมาณ60โลอาจจะแบบว่าช้อนครึ่งนะครับสำหรับมื้อเช้าเนาะถ้าเกิดว่าใครที่แบบ ยังไงมื้อเช้าต้องกินไม่กินไม่ได้นะแนะนำว่าอาจจะแค่ช้อนเดียวนะครับอย่างผมเนี้ยก็คือ80โลนะครับกินช้อนเดียวนะครับแล้วก็ พอสายๆเราก็กินกาแฟนะครับก็คือยังคงแบบไลฟ์สไตล์เหมือนเดิมแต่แค่ปรับพฤติกรรมแล้วเดี๋ยวคุณจะค่อยๆเห็นว่าเฮ้ยร่างกายเราเนี่ยครับมันมีความสามารถนะในการที่จะแบบว่าคงสภาพที่มันแบบเหมาะสำหรับการดำเนินชีวิตเนาะ เราไม่ได้อยากเพออกมาอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความขาดแคลนไปแล้วเนาะสะสมไขมันนะครับด้วยพฤติกรรมการกินที่มันไม่ถูกต้องมันเลยต้องสะสมอาหารเอาไว้เพราะว่าไม่รู้ว่า ชีวิตเราจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเกิดเราสอนร่างกายว่าเอ้ยไม่ต้องห่วงนะทุกเช้าเดี๋ยวจะหาของดีมาให้ทุกเช้าเดี๋ยวจะหาของดีมาให้ร่างกายเรานะครับจะเริ่มไม่ค่อยสะสมไขมันเพราะว่ามันเริ่มเหลือเฟือนะครับเพราะงั้นตัวเนเจอร์เกนนะครับฝากไว้เลยนะครับสำหรับใครที่มีแผนว่าแบบว่าเฮ้ยชีวิตนะครับอยู่100 ปีแบบมีคุณภาพนะครับไม่ใช่ว่าแบบ100 ปีพังงาบพังงาบอยู่บนเตียงนะ คุณต้องเริ่มปรับสมดุลร่างกายตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับก็ฝากตัวเนเจอร์เกนเอาไว้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ